ทุกคนมาดูนี่ครับผมครับนี่ครับผลงานไม่รู้ว่าของใครบ้างครับผมดอกซ่อมเต็มไปเลยครับผมครับทำไมถึงดอกลำโพงชอบขาด มันมีหลายปัจจัยมากครับผมในการขาดครับผมครับคือหลักก็คือ ความพอของเราไม่มีครับผมครับดังแค่นี้ไม่พอเมาอีกดันอีกนั่นแหละคือปัญหาหลักที่ลำโพงขาดทีนี้การขาดมีปัจจัยอะไรบ้างที่สำคัญครับผมครับการขาดก็มีหลายแบบนะครับผมครับหนึ่งก็คือ power ไม่ match กับดอกลำโพงตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญมากและหลายคนมองข้ามครับผมครับแล้ววัตต์ล่ะครับคำนวณยังไงครับผมครับป่ะผมจะพาไปชมหลังลำโพงป่ะทีนี้มาดูที่หลังลำโพงครับว่าเราควรสังเกตอะไรครับก่อนไปซื้อเราต้องรู้จากวัตต์ power เราก่อนนะครับผมครับทีนี้ใครซื้อดอกใส่ลำโพงครับซื้อดอกใส่ power เราก็ต้องดูโอห์มครับดูวัตต์เห็นไหมครับเนี่ยวัตต์ลำโพงตัวเนี้ย600 วัตต์ครับผมครับตามทฤษฎีแล้วครับวัตต์ที่มาขับลำโพงตัวนี้ได้ต้อง power 1,200 วัตต์ต่อ 1 ดอกนะครับผม 1,200 วัตต์ต่อ 1 ดอกทีนี้ลำโพงเราครับถ้า 2 ดอกเราจะต่ออนุกรมต่อขนานก็ช่างครับผมครับวัตต์ต้องบวกกันครับอย่างนี้600 วัตต์ถ้าเราต่อ 2 ดอกเนี่ยต่อ 2 ดอกครับ นี่ครับต่อ 2 ดอกอย่างเงี้ยครับ ก็ 1,200 วัตต์ทันทีครับไม่ว่าเราจะเป็นต่ออนุกรมต่อขนานครับผมครับ วัตต์ของลำโพงก็เท่าเดิมครับสมมุติตัวนี้600ตัวนี้600 1,200ครับผมครับทีนี้ power ขับของมันก็ต้อง 2,400 อันนี้คือวัตต์ที่ match กับลำโพงของเราครับ ก็ถ้าทำอย่างเงี้ย power ก็ต้องเป็นตับครับผม 100% อยู่แล้วครับผมครับอันนี้คือการคำนวณดอกลำโพงกับ power ที่ match กันครับผมครับแต่ส่วนมากแล้วก็ power พวกตระกูลประมาณพวกเดี๋ยว4 channel ส่วนมากเบอร์4 channel ขับเสียงกลางครับที่เราเขาใช้กันเยอะครับผมครับทีนี้ขาดต่อไปคืออะไรครับเมื่อกี้นี้วัตต์เกินวัตต์ไม่พอมีผลทำให้เสียงขาดบทครับผมครับทีนี้ต่อมาครับมีอะไรอีกเปิดผิดความถี่นี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ basic และปวดหัวมากเพราะว่าลำโพงมีทั้งลำโพงเบสลำโพงกลางลำโพงแหลมครับทุกลำโพงมีข้อจำกัดของมันครับอย่างเสียงกลางตัวเนี้ย เราจะไปเปิดเบสก็ไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นลำโพงเสียงกลางครับผมครับคือลำโพงแต่ละตัวคนละแบบกันอย่างตัวเนี้ยเสียงกลางครับก็ควรใส่เสียงกลางนะครับผมครับตัวเนี้ยเสียงเบสเห็นไหมครับเบสก็ควรเป็นเบสครับแหลมก็ควรเป็นแหลมแล้วทำไมทีนี้ถึงขาดอีกกรณีหนึ่งก็คือ การเปิดผิดความถี่บางทีเราตัด cross ผิดเรา boost ผิดสมมติว่าเอาเบสเนี่ยเบสบางทีไปดังเสียงกลางด้วยเผื่อเราไม่รู้จักในระบบ cross เรานะครับผมครับหมุนความถี่ทับถมกันทำให้ลำโพงทำงานหนักครับผมครับหรือเบส เราเปิดความถี่ที่มันไม่ต้องการหรือการ boost EQ เบสไม่ตึ๊บเบสไม่แน่นพากันใน boost EQ เล่นดอกทำงานหนักแล้วก็วอยก็จะขาดทันทีครับผมครับเสียงกลางเหมือนกันครับ snare ไม่โป๊ะ snare ไม่โป๊ะ boost 200-300 เฮิร์ตซ์ขึ้น มันก็ขาดเหมือนกันครับแหลมมันครับแหลมนี่เป็นตัวที่ขาดบ่อยมากสำหรับสายเครื่องเสียงบ้านนะครับผมครับแหลมไม่ซิปแหลมไม่ปัด boost 10 20 K ขึ้นก็เรียบร้อยพังอีกเหมือนกันครับผมครับการ boost EQ ก็ไม่ใช่ว่าจะ boost ไม่ได้นะครับ boost ได้แต่เขา boost ให้อยู่คุณสมบัติที่มันต้องการครับผมครับผมบอกเลยครับปัจจัยหลักๆของดอกลำโพงครับคือการออกแบบระบบการออกแบบตู้ได้ความถี่ที่เราต้องการหรือเปล่าแฟลตหรือเปล่าไม่ว่าเป็นตู้เบสตู้กลางครับถ้าออกแบบตู้ในตอนแรกได้ดี ไม่ต้อง boost ไม่ต้องทำอะไร มันดังดีในตู้อยู่แล้ว ในตู้เราก็สามารถ boost EQ ตู้มันเองได้ว่าความถี่ใบเนี้ยตู้ความถี่ตัวนี้ขาดแล้วก็สามารถ boost EQ ในตู้ได้ครับสำหรับตัวนี้อีกหนึ่งจุดที่สำคัญมากครับผมครับโอ้หลายอย่างครับลำโพงครับเราทำคลิปลำโพงมาถือว่าหลายคลิปแล้ว ยังไม่จบครับ <laughs> ยังมีหลายๆอย่างอันนี้เกี่ยวกับลำโพงครับวันนี้ก็มาดูกันว่าลำโพงทำไมถึงขาดประมาณนี้ครับผม